Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ สามสิบหก แล้วนะครับ part ที่แล้วเราได้ปลดปล่อยชาวอาเซดาอิคนสุดท้ายนะครับ ที่เหลืออยู่บนดาวอาเซนดาอานะครับ ก็หลังจากนี้เราไม่รู้นะครับว่าชาวอาเซนดีที่เราปล่อยไปนะครับ จะไปยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะอยู่กับด่านรองสุดท้ายนะครับ ของดาวอาเซนดาอาที่เป็น Spec Ops นะครับ วันนี้เราอยู่กับด่านนี้นะครับ เราอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Metal Gear นะครับ ชื่อมันชื่อเกมเว้ย เออ เอาก็เอา ส่วนของรายละเอียดข้อมูลด่านนะครับ ระหว่างภารกิจลาดตระเวน หน่วยนักบินได้แทรกซึมเข้าไปในฐานลับของพวกเพอริเพอรอย และได้รับบันทึกค่าขนาดใหญ่ในพื้นที่นั้น ที่ไม่เหมือนกับอะไรที่เราเคยเจอมาก่อน ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังทำการผลิตหุ่นเพอริเพอรอยรุ่นใหม่ที่มีพลังทำลายสูงมากกว่าเดิม เราต้องค้นหาแล้วก็ทำลายมันไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร แล้วก็เป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นะครับ คือการสนับสนุนนักบินนะครับ นำทางผ่านฐานไปให้ถึงกำลังสนับสนุน โอเค เป็นภารกิจที่ต้องเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งไปถึงไปให้ถึงเป้าหมายผ่านอันตราย ออกแนวคล้ายๆภารกิจคุ้มกันนะ แต่น่าจะไม่ใช่อ่ะ ดูแล้ว โอเค เดี๋ยวรอก่อน ฮีโร่เราเลือกเป็น Mark X ไปแล้ว คราวก่อนเราไม่ได้ใช้ งั้นก็เราใช้ Mark X ด่านนี้ไปเลยแล้วกัน ถ้าทำได้นะ แล้วก็เอ่อ อุปกรณ์นะ เซตเดิมเนี่ยแหละ ไม่ต้องเปลี่ยน ยังไงก็คงไม่ได้ใช้อะไรมากอยู่แล้ว อ่ะ ไม่เสียเวลาละ ลุยเลยดีกว่า ยิ่งเร็วยิ่งดีอ่ะ นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง โอ้โห บังคับเป็นนักบินเลยเนี่ยนะ โอ้ยเกือบเกือบ ไปทีละคนดีกว่า โอเคไป ไป ไปทีละคนทีละคน ไป ไป
Marching.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคไป นักบินนี่ตายง่ายมาก เดี๋ยว เรามีป้อมปืนให้สนับสนุนอยู่ แล้วก็ไอเทมเรายังใช้ไม่ได้
Marching.
เจริญละ เอาไป นี่ ยิงมัน เดี๋ยวนี้ ลุยพวกมันเลยอ่ะ โอเค พังละ ยิงมัน โอเค ไป เฮ้ย เดี๋ยว นี่นี่ โอเค อ้าว แม่งโผล่มาอีกแล้ว นี่แน่ ยิงมันยิงมัน ไป รีบเพ่นเลยดีกว่า ก่อนพวกแม่งจะโผล่มาอีก เฮ้ย เดี๋ยว เพ่น ถ้าจะเพ่นเร็วๆไม่ได้แล้วเว้ย ถอย โอเค เราไปช้าๆดีกว่า ตอนนี้คือเราต้องทำลายพวกนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวแม่งโผล่มาอีก อืม ยิงมัน โอเค ทำลายตรงนี้ไปเลย เข้าไปใกล้ๆ โอเค ไป ยิงมัน ไป เดี๋ยว ไปแล้วเราเพนเพนเลย อันนี้ อืม มันจะเป็นชิ้นส่วนของพวกหุ่นยนต์ เดี๋ยวรอก่อน เราต้องค่อยๆลอบเข้าไป ไอ้ตัวใหญ่แบบนี้เราสู้ไม่ไหวแน่ นักบินก็ไม่ได้ยิงแรงอะไรมากมายด้วย เอางั้น ตอนนี้ดักไว้ก่อน แล้วเราก็ตามหลังมันมันไป แบบนี้ ไปก่อน ให้พวกมันเสียหายนิดนึง เข้าไปกลางวงเลย เอ้า อืม เรียบร้อย แล้วไป โอเคมาละ Mark X มาละ เสร็จกูละ แค่เอารถถังเข้ามาได้นี่มึงก็เสร็จแล้ว
Reload gun one.
ยิงเลย ไป
Keep us moving, driver. Stop blocking my aim.
ไปไปไป ไปด้วยกันเนี่ยแหละ อืม
Coming out!
แต่เดวิลยิง
Let's move on. Smoking!
นี่
Soldiers, advance! Hey, careful! It's freshly painted.
ยิงถล่มเลยเอา อืมโดนเขาให้
Stay behind!
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
Follow up! Stop blocking my aim!
Mark X ไป
Hold down, maneuver! Hey, careful! It's freshly painted.
ไปโอเคยึดครองละ
To the front.
ทหาร ไปเลย
Fire and move!
โอเคตรงนั้นละ อ๋อน่าจะให้สร้างฐานตรงนี้ละมั้ง ระหว่างนี้เราก็ปกป้องฐานไปก่อน โผล่มาก็ยิงแม่งเลยแล้วกัน ไป
Drive on!
ลุย
Gunner, stop blocking my aim!
นี่
Fire round, now! Hey, careful, it's freshly painted.
ลุย
Let's move on.
โอเคสร้างฐานละ
Soldiers, and stop blocking my aim!
อ่ะ โอ้โหได้มามาเพียบเลยงานนี้ แต่ว่า
Driver, full speed. The gas!
เอาเวนดิ
Best job I ever had. Reload gun one.
นี่แน่
Hey, careful, it's freshly painted. Coming out!
ยิง ออกมายิงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเวนเนี่ยพังแล้ว
Beware the thing!
โอเค แค่สองจุดละ เออเอาเป็น เพิ่มนี้ก่อน
Keep us moving, driver.
ไปทางนี้
Positioning. Shoot and scoot. Covering ground.
Hold down, maneuver.
เอาเออเดี๋ยวเอาเป็น
Pedal to the metal.
เราใช้ sniper ดีกว่า
Lock and load. Right away. Understood.
เราต้องไปทางนั้น เอ่อ
Forward punch. Hey, careful! It's freshly painted.
ไปด้วยกันเลยประจันบานกันหมดเนี่ยแหละ
Stay behind!
มาเนี่ย
Follow us.
อยู่นี่ไว้
Stop blocking my aim.
Flame on!
Ramming.
เราจะไปอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะส่วนพวกเราอยู่
Infighting.
Stationing.
นี่
Beware the thing! Fire in the hole!
นี่เนี่ย
Drive on. Coming out!
ไดเดวิลลุย
Stop blocking my aim.
เอานี่เลย บุกเข้าไปหามันนี่แหละ
Gunner, increase deflection. Hey, careful.
ลุย
It's freshly painted.
เอาไป
Let's move on.
ลุย
Shock bot enabled.
Soldiers, advance! Best job I ever had.
Beware the
Stop blocking my aim!
Psycho
Driver, full pay, careful, it's freshly painted.
นี่เรียบร้อยลุยมันเลย
Reload gun one. Best job I ever had.
นี่เนี่ยเอาเลย
Fire in the hole!
Stay behind!
ลุยจ้ะลุยจ้ะ
Hey, careful, it's freshly painted.
เอามาข้าง หลัง
Follow us!
ลุยเลย
Beware the thing!
Coming out! Keep us moving, driver.
ไดเดวิลลุย
Stop blocking my aim!
เอามา มาอีกเหรอ มามีอะไร
Shock bot enabled.
มีอะไรขนมาก็ขนมาเลยเอามาเร็ว พร้อมแล้วเว้ย
Soldiers, advance!
ลุย ลุย
Stay behind!
โอเคตรงนี้น่าจะเสร็จแล้ว
Follow. Stop blocking my aim!
ต้องไปทางนี้ เจอละ อะไรวะ
Let's move on!
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยตัวอะไรวะนั่นอ่ะ
Soldiers, advance!
ก็พอรู้อยู่นะ นี่
Hey, careful! It's freshly painted.
ลุยเลย
Coming out!
ไดเดวิลลุย
Smoking! Stay, stop blocking my aim!
มามา
Oh, hey, careful!
กลัวมึงแล้วไง
It's freshly painted.
กลัวแล้วไงวะ
Beware the thing! Fire in the
ลุยมัน
Shock bot
hole!
Fire and move!
enabled.
Hey, careful!
ถอย
It's freshly painted.
ลุยเลย
It's a go. Five by five.
ล้อมตรงนี้ไว้ยิงมันเลย
Drive on! Stop blocking my aim!
เอามา
Positioning.
เฮ้ยไปทางนั้นแล้ว
Follow us!
ลุย ยิง
Best job I ever had. Hey, careful!
ลุยเลย
It's freshly painted. Coming out!
ไดเดวิล ลุย
Fire round. Now stop blocking my aim!
เอามามามา
Stop blocking my aim!
ให้ให้มันโดนนะมั่งเอ้า
Hey, careful! It's freshly painted.
เราลุย
Shoot and scoot. Covering ground.
Lock and load.
มา
Without fail.
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
Yes. Positive.
เอานี่ไป
Reload gun one.
ยิงมันเออเรียบร้อย
Wall punch.
บุกถึงฐานเลย โอเค เวลสิบ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็หนังเหนียวใช่ย่อยเลยนะไอหุ่นคล้ายๆแมงมุมเนี่ย อ่ะ ได้อัพสมใจอยากละ เต็ม ต่อไปเดี๋ยวค่อยถึงคิวของบ ลูดราก้อนละ
Ready for takeoff.
แต่สุดท้ายพอดีเลยของอาเซนดาอา อ่ะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่ สามสิบหก เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คุณได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ